ขบวนนี้ไม่ทันค่ะ นี่ไปไหน โอเค ออกไปละ เดี๋ยวรอขบวนถัดไปค่ะทุกคน อันนี้เราได้ขึ้น อ่า ขบวนที่สองนะคะ พอดีเมื่อกี้เนี่ยมาไม่ทัน จริงๆอะขึ้นมาแล้วแหละ แต่แบบเขาเป่านกหวีดก่อน ก็เลยต้องแบบชะงัก ต้องชะงักนะคะทุกคน ถ้าเกิดว่าพี่กาดเป่านกหวีดแล้วอะค่ะ เราต้องยืนนะคะ เราต้องรอ รอขบวนถัดไป ไม่งั้นอันตรายแบบ เดี๋ยวโดนประตูหนีบอันตรายมาก ช่วย โอ๊ย น่ารักมาก เขาแบบอำนวยความสะดวกมากสำหรับ คนที่ อ่า ช่วยเหลือตัวเองยากนะคะ โห สุดยอดมากเลย นี่ค่ะ นานๆเราจะเห็นแบบนี้นะคะ แต่พี่ที่ทุกสถานีที่เป็นสถานีของ บี ที เอส นะคะ เขาน่ารักมาก คือเขาจะประสานงานกันตลอดเลย ถ้าเกิดว่ามี อ่า คนพิเศษขึ้นนะคะ ผู้พิการขึ้นรถไฟฟ้านะคะ เขาก็จะอำนวยความสะดวกให้ตลอดเวลานะคะ เนี่ยค่ะ พอพี่มาส่งแล้ว แกก็จะลงไปข้างล่างเหมือนเดิมนะคะ ไปพร้อม คือจะวอหากันตลอดนะคะ จะวอหากันตลอด เขาจะปฏิบัติหน้าที่เขาจนสิ้นสุดแล้วอะ จนแบบเรียบร้อย คือ อ่า ผู้โดยสารเข้ารถอะไรเรียบร้อยแล้วอย่างเงี้ยนะคะ แกก็ เนี่ยค่ะ เขาเห็นผู้โดยสารต่างชาตินะคะ มีปัญหานะคะทุกคนดูสิ น่ารักมากๆนะคะ พี่กาด อ่า บน บี ที เอส นะคะ สุดยอดละ สุดยอด นะคะ ก็กำลังจะลงไป <laughs> จะลงก็ไม่ได้ลง <laughs> จะลงแล้วไม่ได้ลงนะคะ ไปช่วยคนก่อนนะคะ พอดีแบบว่าลูกค้าต่างชาติเขาเข้ามาเนาะ แล้วทีเนี้ยเขาก็ไม่รู้ว่าเขาจะขึ้น อ่า ตรงไหน จะขึ้นขบวนไหน จะขึ้นฝั่งไหนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ พี่ๆกาดที่นี่ก็ค่อนข้างที่จะ เอ่อ รู้ภาษาอังกฤษบ้างนะคะ คือบางท่านน่ะอาจจะเก่งภาษาอังกฤษด้วย แต่ว่ารถก็ยังไม่ ไม่เคยเจอแบบว่าที่แกพูดกับลูกค้าโดยตรง แต่ว่ารับรองว่าถ้าคนต่างชาติมาขึ้นรถไฟฟ้าบ้านเรา หรือแม้กระทั่งรถไฟต่างๆ รถไฟใต้ดิน รถไฟที่หัวลำโพงนะคะทุกคน รับรองไม่ผิดหวัง คือจะหลงทางหรือว่าจะถามเส้นทางนะคะ พี่ๆกาดตอบได้ ตอนนี้รถมาเปลี่ยน อ่า ขบวนที่สยามนะคะทุกคน ก็เดี๋ยวเตรียมตัวเข้าบ้าน วันนี้คนเยอะ อันนี้ก็รถมาเปลี่ยนขบวนนะคะ ที่สยาม นี่ค่ะ เมื่อกี้ที่ขบวนที่ลงมาเมื่อกี้มาแล้วค่ะทุกคน ขบวนที่เราจะ